อยากปิดเสียงถูกใจใน Facebook ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่ให้ไปรบกวนคนอื่น แต่แอป Facebook เวอร์ชันล่าสุดได้ถอน เมนูเสียงในแอปออกไปแล้ว ทีนี้เราจะไม่สามารถปิดโดยวิธีเดิมได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้มีคำตอบครับ จะมาแนะนำวิธีการปิดเสียงถูกใจในแอป Facebook ทั้งบนมือถือ Android และ iOS ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เริ่มที่ Android กันเลยนะครับ มันอาจจะได้ประสบการณ์ที่ดีสำหรับเราเองนะครับ แต่คนอื่นคนรอบข้างอาจจะรำคาญนะครับ แล้วใน Facebook เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันไม่มีเมนูเสียงในแอปแล้วนะครับ ปกติเมนูเสียงในแอปเนี่ยมันจะอยู่ในสื่อและผู้ติดต่อใช่ปะ เนี่ยมันจะอยู่แถวๆวิดีโอ เปิดเสียงเนี่ย แต่ตอนเนี้ย เวอร์ชันล่าสุดเขาถอน คำสั่งนี้ออกไปนะครับ เราจะปิด ด้วย แอป Facebook เวอร์ชันล่าสุดไม่ได้นะฮะวิธีนะครับก็คือให้เราถอนแอปพลิเคชัน Facebook เวอร์ชันล่าสุดออกไปก่อน โดยเข้ามาที่ เมนูแอปนะครับ จัดการแอป แล้วก็หาแอป Facebook ครับ เรากดเข้ามานะครับ ให้เราทำการถอนการติดตั้งใน มือถือ Android บางรุ่น บางยี่ห้ออาจจะถอนไม่ได้ เพราะว่าแอป Facebook เป็นแอปที่เป็นแอประบบ แต่ไม่เป็นไร มันจะมีปุ่มให้เรากดเพื่อไปใช้เวอร์ชั่นที่ติดมือถือมาให้กดให้มันเป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมติดโรงงานมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย มาที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ตัว เปิดเน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ให้เรามาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ Facebook เว้นวรรคนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า APK นะครับ มาที่เว็บ m.apksum.com แทนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่เวอร์ชันเดิมนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อให้เห็นเวอร์ชันเยอะๆนะครับ แล้วกลับมาที่ เวอร์ชัน Facebook 303.0.0.30.122 วันที่จะเป็น 27 มกราคม 2021 นะครับเวอร์ชันนี้นะครับเรากดที่ดาวน์โหลด APK นะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ ดูเวอร์ชันให้ชัดนะครับ 303.0.0.30.122 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจนกระทั่งเจอปุ่มสีน้ำเงิน ชื่อว่า Start Download กด จะขึ้นข้อความแบบนี้นะคะให้เรากดดาวน์โหลดไฟล์ APK ไปกดตกลงนะครับ กด Set up เลยนะครับถ้าใครกดไม่ทันเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับไฟล์จะอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะกดตัวติดตั้งไปนะครับ ก็ติดตั้ง Facebook รอจนมันเสร็จขั้นตอน เสร็จแล้วกด Open นะครับ เพื่อเข้า Facebook นะครับเราก็ Log on เข้าบัญชี Facebook ที่เราจะใช้งานเลยนะครับ ล็อกออนเข้ามาแล้วเดี๋ยว ลองกดถูกใจอยู่นะครับ ไอ้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กยังอยู่นะ ทีนี้เรามาดูที่เมนูนะครับมุมบนขวานะครับเลื่อนลงมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับที่เมนูสื่อและผู้ติดต่อนะครับ เห็นไหมฮะจะมีเมนูเสียงในแอปโผล่ขึ้นมานะครับตรงนี้เราปิดนะครับ เราปิดอันนี้ผมปิดขอปิดไอตัววิดีโอฟีดข่าวไปด้วยนะครับผมไม่ชอบเสียงวิดีโอนะโอเคลองกลับมา กดถูกใจใหม่นะครับ เงียบแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะต้องไปอัปเดตตัว Facebook ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดด้วยนะครับวิธีการอัปเดตก็คือเข้ามาที่ Google Play นะครับแล้วก็พิมพ์ Facebook เข้าไปนะฮะ ก็กดอัปเดตเข้าไปเลยนะฮะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยและเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับเราควรจะใช้แอปพลิเคชัน Facebook เวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่ไอการตั้งค่า ที่เราเอาเสียงออกไปแล้วเนี่ย จะยังคงมีผลไหมเดี๋ยวมา ลองทดสอบกันดูหลังจากที่ Facebook ตัวนี้อัปเดตเสร็จ ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับไม่มีปุ่มอัปเดตแล้วเราลองกดเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมาดูนะครับ จะมีการ sync ข้อมูลสักพักไม่เป็นไรเรามาที่ลองกดถูกใจใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีเสียงแล้วเพราะว่าการตั้งค่าจากเวอร์ชันเก่าของ Facebook จะติดตามมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีของ Android ต่อมาเป็น iOS นะครับก็เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ กดเองก็เพลินดีฮะแต่คนอื่นคนรอบข้างอาจจะรำคาญนะครับวิธีปิดของ iOS นะครับมาที่มุมล่างขวานะครับ เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาที่การตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดเลยนะครับ จะมีเมนู เสียงอยู่นะครับ กดมาที่เสียง มีเมนูเสียงในแอปเอาสวิตช์ปิดออกนะครับปิดไปนะฮะโอเคเรากลับมาลองทดสอบดูนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีแล้วนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีปิดเสียงถูกใจในระบบ iOS นะครับ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ